เออ
โอ้โหฉลามเยอะ
บิงซู
เออ
จังเลย
ฉลามแล้วก็
ฉลามมีอยู่หาเลือกได้เลยครับ
ขอหูฉลาม
เอาหูฉลามครับ
แก๊งฉลามแก๊งฉลามแก๊งฉลาม
ได้ครับกำลังกำลังแล่ครับใจเย็น
เขาชอบพูดฉลามนะครับ
อันนี้ครับคุณลูกค้าเนี่ยครับ
ใส่เสื้อ ใส่เสื้อใส่ฉลาม ผมขอเหมาเหมาฉลามหมดร้านครับ
อันนี้ครับคุณลูกค้า
อยากกินหูฉลามจังครับ
เดี๋ยวแล่ฉลามเองอยู่บนโต๊ะเต็มเลย
อ๋อ นี่ไงหูฉลามที่อยู่บนโต๊ะอ่ากินเลยเพื่อน เดี๋ยววันนี้เราเลี้ยง
ใช่ครับกินได้เลยครับสดๆเลยครับสด
นี่หูฉลามเลยเพื่อนกินเลยเดี๋ยวเราเลี้ยง
กินเลย
ย่างก่อนสิย่างก่อนย่าง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยเพื่อนโคตรอร่อยเลย
มีซอสป่ะ
อ้าวอร่อย
เออ
ผม
แล้ว
ขอ
ขอต้มยำหูฉลามแล้วก็ขอฉลามทั้งหมดเลยครับ
ขอฉลาม
เอา ต้มยำหูฉลาม
โอเค
วันนี้เรา
เอาฉลามไปทำต้มยำหูฉลามตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่งนะครับ
ก่อนเลยครับว่าเขาจะให้หรือเปล่า
เยี่ยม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  โคตรอร่อยเลย เยี่ยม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 
ไปฉลามมันเริ่มฉลามมันเริ่มแล้วฉลามมันมาได้ฉลามมันมาได้
ฉลามหายไปไหนมาแล้ว
แต่ผมแต่ทำไมฉลามถึง
ขออยู่ในความใจเย็นครับคุณลูกค้า
อยู่บนบกได้ ชิวๆวะเอาจริง
เราเรานั่งเก้าอี้ไงอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวลงก็ลงไปแล้วเราก็ต้องลงคาไปอีก
ขอให้ใจเย็นๆแล้วจะสั่งอะไรครับสลามสามตัวเนี้ย
ขอหูฉลามค่ะ
ขอฉลามทอง
อ่าเอาไปกินนะครับหูฉลามแบบ
ทำไมมีแต่ฉลามที่ฉลามที่ฉลาม
นี่ผมมา ไส้เนื้อฉลามครับผม
เพื่อนกินเลยวันนี้เราเลี้ยง
เธอเราไปกันเถอะไปกันเถอะ
ไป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 เพื่อน
นี่พวกคุณกะจะ
ผมไม่จ่ายเงินหรอกคุณ
ได้ครับ
ไม่จ่ายเงินแม่งเลย
แร่อยู่ครับแร่อยู่แร่อยู่ใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็น
ไหนชาบูหูฉลามผม
ไปที่โต๊ะครับไปที่โต๊ะ
เฮ้ยเพื่อนวันนี้เราได้
เอาได้เขาได้เขา
จริง
โคตรดีเลยได้กินหูฉลามฟรี
แล้วทำไมเราต้อง
คุณลูกค้า เราไม่ได้อยู่ในน้ำ
อ๋อ
ต้องคานยกเว้นคนคนอยากคานทุกคนต้องเป็นฉลามให้หมด เฮ้ยเป็นฉลาม เออ
แก๊งฉลามแก๊งฉลาม
เหี้ย เหี้ย
แก๊งฉลามไปกินหูฉลามกันเถอะ
เออไปเพื่อนเราไปที่ถังขยะกันอาจจะมีอะไรกินก็ได้เว้ย
มันยากจนแค่ไหนว่ากินถังขยะ